สุดยับยินดีต้อนรับเข้าสู่จ๊กเกอร์ฮิปเนี่ยกลับมากันต่อนใน The Walking Dead The Walking Dead นะซีซั่นหนึ่งนะชัปเตอร์หนึ่งนลดนเออใช่ฉันมเนนะไม่หรอกเดี๋ยวมันมีตัวเรื่องฮะ I don't know ฉันไม่รู้สิฉันคิดว่างั้นเหรอเนะไท you killed o นะ เธอเคยฆ่าเหรอเธอผ่านมาด้วยตัวเองหรือลฉันไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันจะอยู่กับเธอแล้วเราควรจะทำยังไงตอนนี้เหรอ look for h ฮลนนะ before it g e t dark หาคนช่วยนะก่อนที่มันจะมืดเราต้องไปหาความช่วยเหลือก่อนที่มันจะมืดใช่กลางคืนมันไม่ปลอดภัยเลยอ่ะไปเถอะอยู่ใกล้ๆฉันไว้นะไปไปไหนแล้วไปกันเฟลมันทายไอ้นี่กลางวันเนี่ยนี่กลางวันเลยนี่สัญญานะว่ากลางวัน คนน้ำม,มากเลยเดินไงวะกูลืมแล้วอ๋อใช้กูโอเคเฮ้ยทำไมมีรูปรูปโทรศัพท์ด้วยช่างมันนะฮะทำไมต้องใช้อ๋อเดินนี้ได้โอเคไปไหนอ่ะอ๋อเดินตามเคมินไทยไปนี่กูกูนำกูต้องนำไม่ใช่เหรออุ้ยคนนะใครอ่ะ โอ้คนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะฮึทำอะไรกันมาสงสัยจะเข็นเข็นรถเข็นอะไรอยู่นะฮะเปิดประตูนะเราเปิดประตูดประตไดูเลือดเต็มเสื้อกูเลย Should I stay? What? h o u l d leave. What home? parents if my come ฉันไม่ต้องการที่จะมาบ้านหลังนี้แต่ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวฉันจะมาหรือเปล่าฉัน I believe you alone ฉันจะไม่ปล่อยให้เธออยู่คนเดียวแน,น่ๆ Okay. แล้วเราไปหาที่ใกล้ๆอยู่แถวๆนี้เลยกันเนาะโอเคเลยนเปิดประตูไปนะฮะ Hey holy shit, man, o d เฮ้แม่พูดชิบชันดอนนีดัสด hurt you. พวกเราไม่ได้มาทำร้ายคุณนะเออเออรา i n g เราต้องการความช่วยเหลือฉันไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้มาก่อนเลยนะในแอแลนตาผมชื่อชอนชอนกรีนลีและนี่ก็คือคเมนทแอมเชด <laughs> we shouldn't be out in the open like you said how about you help us clear the way and we'll take you and your daughter out of here down to my family's farm it should be safer there a dad I'm... just some guy yeah she's alone Let's so get going staying put for too long is i sure i not take what you said what do you want to do <beispiel> มอนสเตอร์มาแล้วเฮ้ยเพื่อนทำยังไงต่อรีร็วิอ้าวไปไหนแล้วให้กูทำอะไรเี่ยกูดันเหรอให้กูดันให้กูดันรถกูก็ดันแล้วดันไปขากูก็ไม่ค่อยดีด้วยกูประสบุูปติเหตุมามึงรูันก่อเนี่ยดันตรงไหนดันตรงนี้ดันดันดิเพื่อนเกมมันหายช่วยหน่อยช่วยช่วยดันตรงไหนอีกอ่ะแล้วยังไงต่อเนี่ยขึ้นรถ ขี่รถขี่รถเร็วมาเร็วเช่นตายได้โฉดแม่งเลยอหือซับยับซิมกยซิมกัยปคนบางคนเหรอเฮ้ยคนลุกคนลุกเล่นเองยังขนลุกเองเนี่ยบ้าปัญญาอ่อนวิ่งกลางคืนแล้วอ๋อแล้วก็มาฟาร์มฟาร์มของชอนกรีนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง

it was Chow. nice to meet you both. it was nice to meet you bird <coughs> okay. let's chat. oh, thank god you're okay. kunang, butch, and i here too. Been quiet as usual the past couple days. oh, well, Brecken down the way, thinks his mare's gone lame, but that ain't nothing new. i wouldn't have made it back without chat. well, i'm mm -hmm. glad you took him with you then. สงสัยจะเป็นพ่อนายมาแขกมาสองคนเหรอ e ินิ p l a จ e to s ต a y ฉันต้องการที่อยู่พักอาศัยนะฉันต w องกา n ท n ่อยู้จักคคนนนี้หอเปล่า Yes yeah. ใช่ฉันจะรู้จักคนคนนี้นะโอเคเดนโอเค looks like you hurt your leg pretty bad there รูเหมือนว่านายเจ็บขานะ uh, <yeah. S 2> ไม่ค่อยดีเลยใช่มันดูไม่ดีเลยเนอะอน run on ฉันสามารถช่วยนายได้าาชนอไนไปดูของที่สามารถช่วยได้แล้วไปนั่งบนโต๊ะไม้อะไรสักอย่างเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะทำแผลคลีเินทายก็ยังไงนะ เรามาดูกันนี่มันไม่เดียวเลยนะ it's not it's not too bad it's not too bad tough guy huh what did you say your name was เอ่อชื่ออะไรเราอ่ะเอ่อผมผมชื่อลีครับ nice to meet you Lee I'm Hershel Green I'm Hershel Green okay Hershel know your name เป็นยังไงบ้างอ่ะเอ่อ Jumping off no, fence running from something, <laughs> just like everybody else. as <laughs> uh? the girl scene. Uh, she's safe she's now. You're <laughs> serious about taking care of them. <laughs> what choice is there? Which choice is with with mine. I've got another displaced family of three sleeping in the barn. You and your daughter are welcome to rest there. And we're done here. i here. Clementine. I what <S desserts> you've been through, <French> Clementine. Um, mm, Hey Dad, so I'm thinking... First thing tomorrow, we gotta reinforce the fence around the farm. That doesn't seem necessary. Sean what you saw or heard on the radio, but there's some serious shit hitting the fan. <Asia> Your son is right fortify its place stuff like that doesn't happen around here Sean sure. dad I'm serious Lee come on tell him what you saw out there man dead people walking people. well do what you think you should we got plenty of chores as it is Lee and those folks in the barn can help out in the morning we gotta do it really I

ฉันคิดถึงพ่อและแม่มากเลยฉันกดูดขึ้นฉันก็ไปแม่เล็กซีเวน่าไกลไหมไกลมากเลยเรื่องมันเศร้ารอดมาได้ไงเนี่ย ฝันฝันฝันไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉันตื่นมาด้วยความเป็นจริงยังไงต่อ้ตื่น Well you slept in a barn little lady lucky you don't have spiders in your hair but I bet your daddy scared them all away huh I'm not her dad จะไม่ใช่พ่อของเขา Ken. everything! We better get going, or we won't hear the end of it. That's my boy, Ken Jr. We call him Duck. ในรูปของฉัน Ken Jr. Duck. Yeah. Nothing bothers him, like water off a of duck's back, you know. That's a valuable trait. No, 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 <humans> but frankly, I think it's because he's dumb as a bag of hammers. <laughs> but he makes up for it with enthusiasm. Mm-hmm. it is, you were on your way to Macon. Mm -hmm. Well family's from there. Well, Macon's on the way, and personally I'd appreciate the company of a guy who can uh -huh. knock a couple of heads together if he has to. Uh-huh. Honey, Doc, this is Lee. And uh what's name? Clementine. Clement. Clement <laughs> that is a very pretty name <laughs> <laughs> well we should get to work well seen what those things can do out okay the better the better yeah you can sit on the tractor and yell at me whenever i take a water break on the tractor cool duck and i will hop to it i, I can keep an eye on your up. little girl here on the porch ฉันจะช่วยดูแลเด็กน้อยคนนี้เองนะโอเคกิมไทยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วกันเออกูไปไหนอนะเนี่ยกูไปช่วยอะไรเขาได้มั้งเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไปตลอดเลยเหรอมันคงไม่ใช่แล้วนะเราต้องหาทางไปต่อทำไรเอ้ทำไรอะทำไรอะ, <laughs> รอะมีอะไรทำมั่งเนี่ยดูก่อนครับ คุยกับเคนนี่ก่อนแล้วกันเนาะมีอะไรคุยกับเคนนี่เคนนี่ทำอะไรวะเคนนี่นิด any help ต้องการความช่วยเหลือป่ะไม่แล้วนนีต้องการความช่วยเหลือด้วยมั้ยแต h เขาไม่ได้ At least you're honest. Shit. Better than I was when Duck showed up. You'll figure it out. What's your plan? So what's your family's plan? Get back on down to Lauderdale and let this mess get sorted out. Uh-huh. Government will start handing out shots and the National Guard will do its thing. Hop on my boat, I guess. Shanny Luy, I'm a commercial fisherman, catching mackerel, dolphins, biting and paying. the boat's not that bad. <laughs> How are you Sandou? Good, I think. Kachi's got a sister up in Memphis. We were coming back from visiting her. We were in a gas station and some guy grabbed my boy. I thought he was killing I was on the fucker in about two seconds and. Christ just lucky i was there we saw a lot of bodies before we stumbled upon herschel's we're a tough family lee ain't nothing gonna phase us uh-huh see you interesting in his family i am you having a nice time with we'll katja clementine yeah yeah

sure uh, don't i can give you a hell of a critique of the u.s farm bill though i'm good okay okay sean's still working on that fence sean's still working on that fence okay i could you a minute you think this thing will keep him out not yet i'm planning on coming back through on a fortification pass if uh -huh. you will we'll lock this place up good oh thing i'm going boy? ก็เดี๋ยวเราหาทางกลับนะฮะก็จะไม่รู้ว่าแผนต่อไปของเรานี่จะเป็นยังไงฮะโอเคครับโจกี้ฮิปเกมเมอร์ขอลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันพัทหน้าบ๊ายบายเอาไปเอาไปคิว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 ไอ้บ้ามาจากไหนเอาไปเอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นโอ้แม่งซุ่มซ่ามอีกแล้วอะไรวะโอ้เออ